ไข่เยี่ยวม้าทอดกรอบ ผสมผัดกะเพรารสจัดจ้าน กลิ่นหอมของกะเพราสดกับรสชาติของไข่เยี่ยวม้า เมนูลับพิชิตใจคนรัก ทำง่ายเพียง ห้า นาที กดติดตามช่องครัวพลไว้เลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อน ทอดใบกะเพราสดให้กรอบ เจ็ดถึงสิบ วินาที แต่ระวังอย่าให้ไหม้นะครับ พอกรอบเป็นสีเขียวเข้ม ตักพักให้สะเด็ดน้ำมัน ใช้น้ำมันเดิมต่อได้เลยนะครับ เอาไข่เยี่ยวม้าลงไปทอดให้เหลืองกรอบ แต่ด้านในยังนุ่มฟูน่ากิน ตักขึ้นพักรอไว้ ตั้งกระทะใบใหม่ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมและพริกสดที่โขลกไว้ลงไปผัดพอหอม จัดใส่เนื้อสับที่เตรียมไว้ลงไป ผัดให้สุกทั่ว ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิดหน่อย น้ำปลา และน้ำตาลทรายเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันดี ใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ ตามด้วยใบกระเพราสด กลิ่นหอมจะออกมาเต็มที่เลยนะครับ ต่อจากนั้นใส่ไข่เยี่ยวม้าทอดที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าเบาๆ อย่าให้ไข่แตกนะครับ ปิดไฟ ตักใส่จาน โรยด้วยใบกะเพรากรอบที่ทอดเตรียมเอาไว้ ไข่เยี่ยวม้ากะเพรารสจัดจ้านเสร็จแล้วครับ แซ่บถึงใจแน่นอน ทานกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลยนะครับ